สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำชื่อนะคะ แล้วก็ผลงานที่ตีพิมพ์อยู่ตอนนี้ค่ะ
ผมดรธร ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับ จริงๆแล้วเป็นข้าราชการเป็นรองคณบดีอยู่คณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่ตอนนี้ก็ทำหนังสือขาย ผลงานที่มีขายอยู่ตอนนี้เหรอครับ
ผลงานที่ตีพิมพ์อยู่ตอนนี้เล่ม
เล่มล่าสุดก็คือมี box set ของ Top สิบ box set แล้วก็ภูตานตะการตาซึ่งอยู่ตรงส่วนนั้นสองเล่ม แล้วที่เหลือก็ สี่สิบกว่าเล่มอยู่ในบูธเนี่ยฮะ
แล้วเริ่มต้นเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อายุสิบเอ็ด สิบสองก็เขียนแล้วแล้วก็ตีพิมพ์ครั้งแรกก็ประมาณสักสิบสอง สิบสามนะฮะ
แล้วผลงานที่ผ่านๆมานี่มีอะไรบ้างคะ
โอ้ ผมเขียนขีดบทความประมาณ สี่พัน กว่าเรื่อง หนังสือเก้าสิบ เก้าสิบสองเล่ม
เอาที่เด่นๆเลยค่ะ
มันเด่นทุกเล่มครับเล่มไหนไม่แต่ถ้าเกิดเป็นนิยาย ดอท คอม ก็เคยเขียนนิยายนิยายวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งแล้วก็เมกาโลดอน อ่าแล้วก็นิยายวัดละรักตาแป๋วก็ซึ้งใจไม่ยอดรักส่วนส่วนใหญ่ก็เป็นหนังสือท่องเที่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับทะเลครับเช่นผลงานชุดปลาชุด คู่มืออันดามันซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ทะเลโดยเฉพาะที่เหลือก็จะเป็นพวกนิยายท่องเที่ยวใน ในเมืองไทยแล้วก็ในต่างประเทศแล้วก็พวกการ์ตูนการ์ตูนเด็กอนุบาลเด็กประถมเด็กมัธยมแล้วก็หนังสืองานศพของคุณพ่อก็มาขายอืมเอาอะไรอีกนะฮะ
แล้วก็เวลาแบ่งเวลาในการเขียนยังไงคะ
เวลาอยากได้เงินก็เขียนนะฮะ <laughs> จริงๆก็คือผมผมเขียนหนังสือเป็นงานงานเป็นอาชีพและเป็นงานอดิเรกด้วยก็คือ เอ่อเขียนอยู่เกือบตลอดเวลาฮะนอกเวลาทำงานก็จะ มาเขียนหนังสือเพราะฉะนั้นเขียน เขียนทุกครั้งที่มีอารมณ์ซึ่งวันหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเพราะว่าเป็นพอดีเป็นคอลัมนิสต์อยู่หลายที่เดือนละ ยี่สิบเจ็ดเรื่อง ยี่สิบเจ็ดบทความมันก็เลยต้องเขียนทุกวันวันละ สองสาม ชั่วโมงนะฮะ
แล้วแรงแรงบันดาลใจในการเขียนนี้เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ก็คงเหมือนกับนักเขียนทุกท่านนะฮะก็คือเอ่อเป็นคนอ่านหนังสืออ่านหนังสือก็เลยอยากเขียนหนังสือแล้วพอเริ่มเขียนได้พอเริ่มเริ่มลงเป็นคอลัมนิสต์ก็เลยพัฒนาออกมาเป็นการรวมเล่มแล้วก็พัฒนามาเป็นหนังสือเป็นเล่มๆโดยเฉพาะ แล้วก็แรงบันดาลใจหลักๆตอนนี้ก็คือ อยากให้คนอ่านเขา ได้ได้ได้รับรู้รับทราบอะไรที่เราทำคือเป็นความท้าทายของส่วนตัวด้วยว่าอยากทำหนังสือให้ได้หลายๆประเภทหลายๆอย่าง ก็ทำมาเรื่อยๆตอนนี้รู้สึกจะครบแล้วมั้งฮะ
แล้วเวลาเขียนนี่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในการเขียนไหมคะ
เวลาสำนักพิมพ์ชักดาบฮะ อ่านั่นเป็นอุปสรรคสำคัญนะเช็คเด้งนะเป็นอุปสรรคหนึ่งแต่อันอื่นเนี่ย ผมเขียนมาเยอะแล้วฮะเขียนมานานแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องว่าหมดมุกมุกไม่ไหลเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีอะฮะมีแต่ไหลแต่เขียนไม่ทันไม่มีเวลาเขียนไม่ทันมุกประมาณนั้น
มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆนักอ่านไหมคะถึงผลงาน
ฝากถึงแฟนๆนักอ่านก็ ลองติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเป็นนักเขียนค่อนข้างแนวเป็นแนวของผมเท่านั้นนะฮะก็คือทั้งเขียนทั้งถ่ายภาพทำวิดีโอทำดีวีดีกับหนังสือผมจะมีดีวีดีหลายเล่มก็จะทำเองหมดคือคือหนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมชอบทำเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นของเราผมถ่ายภาพเองเขียนเอง วางอาร์ตเองเป็นบกเองแต่งภาพเองด้วยแล้วดีวีดีก็ตัดต่อเองบรรยายเองทำทุกอย่างก็คือว่าง่ายๆก็คือได้เงินคนเดียวฮะผมไม่มีทีมงานฮะ ครับ
แล้วสามารถติดตามผลงานของของคุณได้ตามที่ไหนบ้างคะ
ซี เอ็ด บี ทู เอส ไนน์ อิน หรือไม่ก็ติดตามรายการผมก็ได้ผมทำรายการอยู่ด้วยที่ เอ เอส ที วี รายการเที่ยวกับธรณ์ตอน แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งทุกเช้าวันเสาร์ฮะ